เช้านี้มันเดือด นาวิกไทยส่งของขวัญพิเศษถึงฐานสแกมเมอร์ที่ธรรมโมดา ส่วน F-16 เราก็บินไปเช็คบิลถึง BHQ ซะงั้น แถมจีนยังช่วยส่องดาวเทียม ยันว่าใครกันแน่ที่เริ่มก่อน บอกเลยว่าตอนนี้ไทยเราได้เปรียบสุดๆ ยึดคืนปราสาทตาควายแล้วด้วย รายละเอียดเด็ดๆ ที่คุณต้องฟังต่อจนจบ ผมสรุปมาให้แบบนี้เลย โอเคครับคุณผู้ฟัง มาดึงสติแล้วฟังผมทางนี้เลย ข่าวเช้านี้บอกเลยว่าของจริง ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่ละคร แต่มันคือสถานการณ์สดๆ ร้อนๆ ที่ชายแดนบ้านเรานี่เอง ใครที่ติดตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวาน 9 ธันวาคม น่าจะพอรู้แล้วว่าสถานการณ์มันเริ่มตึงๆ แต่พอมาถึงเช้าวันนี้ 10 ธันวาคม โอ้โห มันลุกลามบานปลายไปกันใหญ่แล้วครับ ก่อนอื่นผมต้องย้ำกับคุณผู้ฟังตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า จากข้อมูลที่ตรวจสอบมาแล้ว ไทยเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้เริ่ม แต่ทางฝั่งโน้นฝั่งกัมพูชา เขาเปิดฉากทักทายเราด้วยของหนักอย่างจรวด BM-21 ยิงถล่มเข้ามาใส่ฐานทัพไทย และพื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่เช้ามืดของเมื่อวาน ลากยาวมาจนถึงเช้านี้เลย สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าเดือดพล่านไปทั่วทั้ง 7 จังหวัดชายแดนเลยครับ ไล่มาตั้งแต่สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี จนถึงตราด โดนผลกระทบกันถ้วนหน้า ทหารไทยเราเสียชีวิตไปแล้ว 4 นาย บาดเจ็บอีกหลายนาย ส่วนพี่น้องประชาชนคนไทยต้องอพยพหนีตายกันจ้าละวัน ยอดตัวเลขตอนนี้พุ่งไปกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ ที่ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนหนีภัยสงคราม ฟังแล้วมันขึ้นนะคุณผู้ฟัง แต่จุดที่ทำให้คนไทยอย่างเราๆ ยอมไม่ได้ที่สุด คือเหตุการณ์เมื่อเช้านี้เลยครับ เวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆ ทางฝั่งกัมพูชายิงจรวด BM-21 เข้ามาตกที่โรงพยาบาลพนมดงรักครับ คุณฟังไม่ผิดครับ ยิงใส่โรงพยาบาลจำนวน 6 นัดเต็มๆ เฮ้ย คือแบบในหลักสากล หรือแม้แต่ความเป็นมนุษย์เนี่ย เขาไม่ทำกันแบบนี้นะครับ โรงพยาบาลคือพื้นที่ปลอดภัย เป็นที่รักษาคนเจ็บคนป่วย แต่เล่นยิงถล่มใส่กันดื้อๆ แบบนี้ พื้นที่รอบๆ โรงพยาบาลเสียหายหนักเลยครับ โชคดีที่ทางกองทัพและเจ้าหน้าที่ของเราไหวตัวทัน รีบเคลื่อนย้ายคุณหมอพยาบาลและคนไข้หนัก เข้าไปหลบในบังเกอร์กันได้ทัน แล้วตอนนี้ก็ส่งกองพันเสนารักษ์ที่ 6 เข้าไปคุมพื้นที่ดูแลต่อแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับคุณผู้ฟัง คนป่วยนอนอยู่บนเตียง จู่ๆ มีระเบิดลงตูมตาม มันน่าหดหู่ใจจริงๆ แต่ช้าก่อนครับ ใครที่กำลังกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ใจเย็นๆ แล้วฟังทางนี้ เพราะกองทัพไทยเราไม่นิ่งเฉยแน่นอนครับ งานนี้มีการเอาคืนแบบสาสมและตรงจุดสุดๆ เมื่อสักครู่นี้เองครับ มีรายงานด่วนเข้ามา ว่าพี่น้องนาวิกโยธินไทยจากทั้งฝั่งตราด จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ส่งลูกยาว ยิงปืนใหญ่คอคอถล่มใส่ฐานที่มั่นของฝั่งตรงข้าม ที่ตั้งอยู่ที่ทมอดา จังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านตะชำรากของเรานี่แหละครับ และทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ไอ้ฐานที่ทมอดาเนี่ย มันไม่ใช่ฐานทหารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือแหล่งซ่องสุมของแก๊งสแกมเมอร์ และพวกธุรกิจสีเทา กาสิโนออนไลน์ ที่หลอกดูดเงินคนไทยไปนั่นแหละครับ ข่าวกรองเราระบุชัดเจนว่าฝั่งกัมพูชาใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดสะสมกำลังพลและอาวุธ ผสมโรงไปกับพวกมิจฉาชีพ พอไทยเรารู้พิกัดปุ๊บ นาวิกเราก็จัดให้ปั๊บ ผลเป็นไงรู้ไหมครับ ราบครับ ฐานที่ใช้ปล่อยสัญญาณแจมเมอร์ รังของพวกสแกมเมอร์ โดนถล่มเละแทะ งานนี้เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ได้ทั้งทำลายฐานทหารข้าศึก และได้กวาดล้างรังโจรที่หากินบนความทุกข์คนไทยไปด้วยในตัว แหม มันช่างเป็นข่าวที่ฟังแล้วรู้สึกโล่งออกจริง ๆ สมควรโดนแล้วครับพวกนี้ ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น ไฮไลท์สำคัญของเช้านี้ที่ทำเอาฝั่งตรงข้ามถึงกับขวัญผวาจนหัวหด นั่นคือปฏิบัติการทางอากาศไทยครับ เมื่อเวลา 7 โมง 40 นาที เครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราทะยานขึ้นฟ้า บินโฉบเข้าไปเช็คบิลที่เป้าหมายสำคัญ นั่นคือฐาน BHQ หรือฐานบัญชาการส่วนหน้าของระดับบิ๊กบิ๊กฝั่งโน้น งานนี้ไม่ได้ไปบินโชว์เฉยๆนะครับ แต่ไปเพื่อเด็ดหัว ผลการโจมตีมั่นยำราวจับวาง กวาดเรียบครับ องครักษ์ระดับสูง 4 ราย พร้อมลูกสมุนอีกเกือบ 50 คน ที่ประจำการอยู่แนวหน้า เรียบร้อยครับ ไปเฝ้ารากมะม่วงกันหมด และไม่ใช่แค่ F-16 นะครับ เรายังมีเครื่องบินรบกริปเป้นบินตามไปสมทบ ทิ้งระเบิดนำวิถีใส่คลังเก็บจรวด BM-21 ที่ซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่โอเสม็ดตรงข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดปล่อยโดรนพลีชีพ และจรวดที่ยิงใส่เรา พอโดนกริปเป้นเราหย่อนระเบิดใส่เข้าไป ตูมเดียวเงียบกริบ ภาพรวมตอนนี้คือกองทัพไทยเราคุมเกมทางอากาศได้เบ็ดเสร็จครับ เครื่องบินรบเราเล็งเป้าเฉพาะจุดที่เป็นทหารและอาวุธเท่านั้น ไม่ให้กระทบชาวบ้านฝั่งโน้น นี่แหละครับ ความเหนือชั้น กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันแน่ ๆ เลยว่า เราปกป้องอธิปไตยเต็มที่ แต่เราก็ยังยึดมั่นในกฎมนุษยธรรม ไม่ทำร้ายพลเรือนเหมือนที่เขาทำกับเรา หล่อมากครับทหารไทย ทีนี้มาดูอีกประเด็นที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสถานการณ์ครั้งนี้กันบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้ต้องขยายความกันหน่อย ข่าวดีที่สุดของเช้านี้คือ เรายึดคืนพื้นที่ได้แล้ว ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ทหารไทยเราบุกทวงคืนพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย รวมถึงปราสาทตาเหมือนถม และช่องตาเฒ่า กลับมาอยู่ในการควบคุมของเราได้สำเร็จแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานมีการปะทะกันหนัก ฝั่งกัมพูชาพยายามจะเข้ามายึดพื้นที่ตรงนี้ แต่เช้านี้ทหารไทยเราใช้ทั้งรถถัง ทั้งปืนใหญ่ ยิงกดดันจนพวกนั้นต้องถอยร่นหนีตายกันไป ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่ เก็บกู้ระเบิดเพื่อความปลอดภัย ชัยชนะครั้งนี้ขอมอบให้กับดวงวิญญาณของทหารกล้าทั้งสี่นายที่สละชีพไปเมื่อวานครับ พวกเขาไม่ได้ตายเปล่า แต่พวกเขาปกป้องแผ่นดินให้พวกเรา คุณผู้ฟังครับ ใครฟังอยู่ตรงนี้ ขอให้นึกถึงความเสียสละของพวกเขานะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าประเทศไทยเรายังมีคนกล้าที่พร้อมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อแผ่นดินเกิดจริงๆ และที่น่าสนใจมากๆ คือสถานการณ์ภายในของกัมพูชาเองครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเละครับ เมื่อเช้ามีรายงานว่านายสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดเลยครับ เรียกร้องให้พี่น้องชาวกัมพูชา และทหารในกองทัพหันปากกระบอกปืนกลับไปหาผู้นำของตัวเอง เขาบอกชัดเจนเลยว่าฮุนเซนกำลังใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ล่อเป้าให้ไทยถล่มเพื่อสร้างสถานการณ์ นายสมรังสีบอกให้คนกัมพูชาลุกฮือขึ้นมาล้มล้างระบอบฮุนเซนซะเดี๋ยวนี้ โอ้โห นี่มันสัญญาณแตกหักชัดๆ ครับคุณผู้ฟัง ภายในบ้านเขากำลังระส่ำระสายแตกแยกกันเองแบบนี้ ยิ่งเข้าทางไทยเราเลยครับ เหมือนภาษามวยเขาเรียกว่า คู่ต่อสู้กำลังเมาหมัด แถมยังมีพี่ใหญ่อย่างจีนเข้ามามีบทบาทสำคัญด้วยนะครับ หลายคนกังวลว่าจีนจะเข้าข้างใคร งานนี้จีนส่งดาวเทียมมาช่วยส่องพื้นที่ชายแดน แล้วข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยมันโกหกไม่ได้ ภาพมันฟ้องชัดเจนว่าไทม์ไลน์การยิงการปะทะ กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ชัดเจนครับ จีนช่วยยืนยันหลักฐานให้เราแบบนี้ เท่ากับว่าโลกได้รับรู้ความจริงว่าไทยเราแค่ป้องกันตัวเท่านั้น การที่เราส่ง F-16 ไปสวนกลับ ก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมเต็มร้อย งานนี้กัมพูชาหน้าแตกยับเยินครับ แล้วมีเรื่องตลกตลกปนดราม่านิดหน่อย ที่แสดงให้เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขากลัวเราขนาดไหน เรื่องของเรื่องคือนักกีฬาซีเกมครับ อย่างที่รู้กันว่าปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพซีเกมส์และเมื่อวานก็เพิ่งจะมีพิธีเปิดกันไปหมาดๆที่สนามราชมังคลา นักกีฬากัมพูชาก็เดินพาเหรดกันหน้าชื่นตาบาน แต่พอมีข่าวสงครามชายแดนปุ๊บ เช้านี้วงแตกครับ เลขาธิการโอลิมปิกกัมพูชาแจ้งหนังสือด่วนมาถึงไทยเลยว่า ขอยกเลิกขอถอนตัว นักกีฬากัมพูชาทุกประเภทกีฬาเก็บกระเป๋าบินหนีกลับประเทศหมดแล้วครับ อ้างว่ากลัวสงคราม ทางไทยเราก็บอกว่า เฮ้ย อยู่แข่งต่อเถอะ เราดูแลความปลอดภัยให้ได้ แต่พวกเขาไม่ฟังครับ ยืนยันจะกลับอย่างเดียว แหมก็คงจะรู้นะครับว่าทำไมถึงรีบกลับขนาดนั้น คงจะรู้ตัวว่ารัฐบาลตัวเองไปทำเรื่องงามหน้าไว้ ก็เลยอยู่สู้หน้าต่อไม่ไหว หรือไม่ก็กลัวจนขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมดแล้ว สรุปสั้นๆ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ที่ชายแดนตอนนี้ แม้จะยังมีความตึงเครียดอยู่ แต่แต้มต่ออยู่ที่ฝั่งไทยเราแบบเต็มประตูครับ 1. เราทำลายฐานยิงจรวดและฐานสแกมเมอร์ได้สำเร็จ 2. เรายึดคืนพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาควายได้แล้ว 3. การเมืองภายในกัมพูชากำลังแตกแยกหนัก สมรังสีปลุกระดมล้มฮุนเซน 4. หลักฐานจากดาวเทียมจีนยันชัดว่าเราคือฝ่ายถูกกระทำ และ 5. ขวัญกำลังใจฝ่ายตรงข้ามตกต่ำสุดขีด ถึงขนาดยกเลิกแข่งกีฬาหนีกลับบ้าน ทางกองทัพไทยยืนยันหนักแน่นครับว่า เราพร้อมจะปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้ว ถ้ายังซ่ายิงโรงพยาบาลหรือทำร้ายชาวบ้านอีกแล้วก็ ผมเชื่อว่ากองทัพไทยมีของขวัญอีกหลายกล่อง ที่พร้อมจะส่งไปเดลิเวอรี่ถึงที่แน่นอน คุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกรักชาติ รู้สึกว่าเราต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญที่ชายแดน ก็ช่วยกันส่งใจไปให้พวกเขานะครับ นึกถึงชาวบ้านที่ต้องหนีภัยสงคราม ไทยเราต้องเข้มแข็งและสามัคคีกันไว้ครับ ใครมารังแกเรา เราไม่ยอม สำหรับอัปเดตสถานการณ์ช่วงเที่ยงนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม เช่นท่าทีของนานาชาติ หรือข่าวลือที่ว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะต่อสายตรงมาคุย ผมจะรีบมาสรุปให้ฟังทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ กดไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญแบบสรุปสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ แบบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ความจริงกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ